รับเชิญเราวันนี้
ว้าว
ผีบอกแม่ แต่วันนี้มันแปลกๆ
ยังไงยังไง
ว่าวันนี้กระซิบนะ
เสียงมาเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวแบบเออวันนี้อยากไปลงหม้อ
แปลกๆว่ะ
ลงหม้อแบบพีก็เลยได้ร้านมาร้านหนึ่ง
บอกชื่อร้านได้ไหม
ยังไม่พอ แต่มันก็เป็นตำนานอยู่ร้านเนี้ยแบบ
นี่ผมยังไม่รู้เลยร้านอะไรเนี่ย
รอไปดูมันอยู่ในหม้ออะพูดแค่นี้พอ
ผีบอกแม่
วันนี้เรามากินจิ้มจุ่มอะเนาะมันก็แต่ร้านนี้ก็จะมีเมนูหมูไก่หมึกกุ้งตับไส้อ่อนกับกระเพาะหมู
อ่ะ
เราสั่งมาหมดเลย น้ำซุปร้านเนี้ยเขาใช้เครื่องเทศหนักแน่นอะ
แต่แต่ละปากคนไม่เหมือนกันนะ แต่อยากให้ทุกคนมาลอง
ใช่มาแล้วจ้าแขกรับเชิญเราวันนี้ วันนี้เป็นแขกรับเชิญ artist กะปิผู้วาดโลโก้ของ pheebokma ให้กับเราในวันนี้
ด้วยความรวดเร็วสูง
บึ้มอย่างนี้เลย
โอ้ย
ตี้เดี๋ยวขอเติมน้ำซุปแบบนุ่ม
จื้อจ้า
ทำถึงจริงว่ะ
ข้าวต้มสุดลับ เริ่มจากใส่ข้าวลงไปก่อนใส่ไข่ไปหนึ่งลูกวุ้นเส้นนิดหน่อย ปิดฝา แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะ
ว้าว
ข้าวต้มสูตรผีบอก
โดนหลอกแล้ว
ใช่วันเนี้ยวันเนี้ยจริง ๆ อ่ะ ร้อนอยู่นะ
แค่ผีออกมาจากหม้อผีหลอกแล้ว
ยังไงดีอะรอบหน้า
รอผีบอกก่อนนะ
อ่า
อืม